ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่วันนี้ไม่ใช่วันนี้หรอกค่ะ เห็นน้องหลายวันแล้วนะคะ น้องมีแม่ด้วยนะคะ น้องอยู่ข้างทาง แม่เขาเป็นตัวขาวสีขาวล้วนหมดเลยนะคะ ขาวทั้งตัวเลย แล้วก็มีลูกเนี่ยค่ะ ลูกของเขา วันนี้แม่เขาไม่เห็นนะคะ สงสัยออกไปหาอาหารกิน แต่ว่าทุกวันเขาจะรอนกอยู่ที่นี่นะคะ นกเพิ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำคลิปนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเขาหาภาชนะมาใส่ไว้ให้มันก็หายนะคะ หาย เพราะว่ามีคนเดินไปเดินมาเขาอาจจะหยิบไปอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็เป็นข้างทางนะคะ อันนี้ก็เป็นทางที่นุกจะกลับบ้านนะคะ ทางนั้นตรงไปทางนั้นนะคะ ก็ ก็ได้มาหาเด็กๆที่ทุ่งนาก่อนเหมือนกันนะคะ ถึงจะ ถึงนุกจะเร่งรีบ ถึงนุกจะยุ่งแค่ไหน ถ้าไม่รีบด่วนมากมาย หรือว่าถ้าไม่เร่งอะไรมาก คือนุกก็ต้องมาหาเด็กๆทุกวันอยู่แล้วนะคะ หลังเลิกงานนะคะ นุกก็จะมานะคะ มาดูเขาว่าเขาอยู่ครบไหม เขาปลอดภัยไหม มีใครทำอะไรเขาไหมนะคะ ก็มาเช็คดูว่าเขาอยู่กันครบไหมอย่างเงี้ยนะคะ สงสารเขานะคะ ก็ให้เขาได้กินนะคะ อย่างน้อยก็วันหนึ่งก็ไม่ได้อดนะคะ ถึงว่าจะไม่ได้กินเช้ากลางวันเย็นนะคะ เพราะว่านุกก็ต้องทำงานนะคะ นี่ก็ทุ่งนานะคะ ก็เปลี่ยวอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ระวังตัวอยู่ เขาก็รอเหมือนกันนะคะ น้องแมวที่โรงเรียน เขาก็รอเราเหมือนกัน ก็นุกก็เทอาหารไว้ให้นะคะ เรา เราก็เข้าไปไม่ได้แล้วนะคะ ข้างในนี้ เพราะว่ามันเป็น มันควบรวมไปแล้ว เราไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปแล้วนะคะ มันจะรก มันจะอะไร เราก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปทำความสะอาดแล้วนะคะ นี่ก็น้องก็รอนะคะ นี่แหละค่ะ เขาจะมารออยู่ตรงนี้นะคะ ขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดี ขอบพระคุณกำลังใจ ขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตาค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ